สวัสดีครับ Topkraf Superbike ครับผม วันนี้ผมพามาชม Forza350 นะครับ นี่มีคนเรียกร้องถามหามันเยอะมาก เพราะว่าปกติแล้วที่ร้านจะมี X-Max เยอะซะส่วนมากเนาะนี่จัดมาให้แล้วนะครับ Forza350 นะครับ คันนี้อยากจะบอกว่าน้องๆมือหนึ่งเลยยังไงหรอคันนี้ปี 2021 นะครับ ไมล์น้อยด้วย จะบอกว่าไมล์เพียงแค่ 5,000 โลเอง ไมล์หลักพันอะ ปกติแล้วผมเห็นแบบ หมื่น 12,000 13,000ประมาณเนี้ยเนาะไมล์อันนี้จัดมาเลย 5,000 โล นี่ จะพาดูรอบก่อนเนาะ คันนี้ <laughs> ไม่ได้แต่งอะไรเลย เดิมเดิมโรงงาน เดิมโรงงานจริงๆยางหน้าก็ใหม่อยู่นะครับ ยางหลัง ก็ยังใหม่อยู่นะครับ ยังเหลือๆเลยแต่จะบอกว่าคันนี้เดิมจริง ๆ เดิมแบบเดิมแบบเดิมไม่รู้จะเลือกไม่รู้จะว่าอะไรเดิม ดูแผ่น เรียกว่าจานเบรกจานเบรกยังหนาแบบหนาตึกเลยแบบ ดูให้ดูแบบร่องแทบไม่ลงอ่ะ 5,000 โลแบบดูรูปนี้ไม่มีสะดุดนะแบบ แต่ร้อนเฉย <laughs> แต่ร้อนเฉยแบบรูปนี้เสมอเลยนะครับไม่ให้ดูร่องจานเบรกนะครับ อยากจะบอกว่าคันนี้สดจริง ๆ แบบสดแบบสดใหม่มาก <coughs> นี่ แต่รู้สึกว่าคันนี้เหมือนจะมีตำหนิจากการใช้งานอยู่นะครับโอ้ของแต่งมีนี่ด้วย ไอ้ตรงแผ่นกันลื่นนะครับ นี่ของพักเท้านะครับเนาะ ชิ้นเดียว <laughs> ซ้ายขวาชิ้นเดียว ผมเพิ่งเห็นของแต่งมีนี้อยู่ นี่ พวกใส่ไอ้ขาจับกล้องขาจับโทรศัพท์เนาะนี่ นี่นี่นี่เห็นไหมตรงนี้ตรงนี้ผมบอกจากการใช้งานนะครับ นี่เห็นไหม นี่เนาะ แล้วก็ตรงนี้มันสีหยดใส่หรือเปล่า ไม่ออกนะ เดี๋ยวให้ผมแต้มสีให้ก็ได้นะครับ รถเปื้อนฝุ่นนิดนึงเราจอดโชว์หน้าร้านนะครับเลยเปื้อนฝุ่น <laughs> นี่ประมาณนี้จะบอกว่าคันนี้ เอาตรงผมก็คิดว่าผมขายแพงอยู่นะ ไม่แต่ก็ราคาตลาดนะเพราะไมล์ผมก็น้อยอ่ะ คันนี้ผมร้านขายอยู่ที่ 153,000 บาทนะครับเนาะราคาสดนะครับ แล้วก็ส่วนไฟแนนซ์ ดาวอยากจะบอกว่าดาวถูกมาก ถ้าเป็น X-Max นี่ก็10,000 X-Max 10,000แต่คันนี้ดาวเพียง 3,000 ทำบาทหนึ่ง จะบอกว่าแบบมีทอนมีทอนมีทอนเนาะผ่อนแค่ 3,000เอ้ยไม่ใช่5,300 5,300นะครับ48งวดเนาะคันนี้ได้สูงสุด48งวด โอ้ขานี้มีเยอะเลยมีสองขาเลย ผมไม่แน่ใจว่าเจ้าของเดิมเขาเอาไว้ใส่อะไรเนาะ ใส่มาเยอะมาก น่าจะแบบรถแนวออกทริปแน่เลยแบบรถเดิมๆแนวออกทริปแน่เลยเนาะให้ดูตรงนี้ไอ้ตรงเรียกว่าพลาสติกหุ้มตรงเนี้ย ยังไม่ลอกออกคิดดูแต่รู้สึกว่าตรงนี้เหมือนมีตรงเนี้ยเห็นไหม มันเป็นรอยแมวอ่ะ เหมือนแมว <laughs> ไม่เหมือนนึกว่าเล็บแมวเลยไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรเนาะ นึกว่าจากที่เขาใช้งานมาแล้วก็ของมันขูดมาหรือว่าอะไรเนาะนี่ไม่ต้องแก้มฝั่งขวานะครับนี่เนาะ เห็นคือบอกนะครับ บอกหมดนะไม่หมกเม็ดเนาะนี่ตรงนี้ นี่เห็นไหม โอเคเดี๋ยว ดูตัวนี้เพิ่มเติมอีกด้านหน้าด้านหน้าเต็มๆตรงนี้ก่อน มีอะไรไหม ปั๊บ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  ปั๊บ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 ไม่มีนะบางคน ปั๊บปั๊บปั๊บ มีแต่แค่ตรงนี้ตัวใหญ่ๆที่เห็นเนาะชัดเจนนี่นี่สองจุดนี้นี่ นี่นี่ นี่นะครับตรงนิ้วปลายนิ้วผมเลย ตรงนี้เนาะ ปึ๊บปึ๊บนี่รอยเท้าผมนะเปื้อนนิดนึงเนาะ <coughs> ที่ชัดเจนตรงนี้คือตรงนี้เลย นี่แต่ผมรับประกันเลยว่าความสดใหม่จริงๆ คือ มีตำหนิจากการใช้งานเนาะแต่ไม่น้อยมากไม่พันไม่5,000ไม่แท้นะครับเนาะไม่แท้เนาะย้ำว่าไม่แท้นะครับ นี่ ตรงนี้ก็ไม่เป็นจากการใช้งานนะคือว่า มันจะเป็นแบบเขาวางของมาหรือเปล่าหรือว่าคนซ้อนแบบR3อย่างเงี้ยใช้งานเยอะอย่างเงี้ยเห็นไหม ไม่รอยการเสียสีจากการใช้งานนะครับนี่ นี่ นี่ นะครับนี่ นี่ นี่เนาะ ประมาณนี้ประมาณนี้โอ้ตรงแข้งฝั่งนี้นี่เห็นไหม อันนี้เป็นรอยน่าจะเกิดจากการรอยสีแตกนะ ไม่ใช่แบบจากการที่ล้มมาชนหรือชนมาอย่างนี้เนาะคันนี้อยากจะบอกว่าล้มชนหนักไม่มีเลยนะครับ <coughs> นี่ ดูแฟนนิ่งฝั่งนี้อ่ะมีไหม ไม่มีนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูไมค์กันก่อนเนาะมีเท่าไหร่กันเนี่ยไมค์เท่าไหร่เนาะ <coughs> มือสั่นมือสั่นตามมัว นี่ คันนี้ไมค์ 5,500นะครับเนาะ โอเคมีอะไรอีกไหม ก็ไม่มีแล้วนะถ้าตาฟังเสียงเลยแล้วกันเอา ดึงกำเบรกแล้วต้องกำเบรกฝั่งซ้ายหรอ ผมไม่ชัวร์นะเดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บนึงนะผมไม่หยุดคลิปนะ อ๋อ ต้องกำเบรกฝั่งซ้ายนะครับ มันไม่ใช่เขาเรียกว่าไม่ได้นะไม่ใช่ แบบว่า แบบลิงก์กันซ้ายขวานี่แค่ต้องกำฝั่งซ้ายเท่านั้นนะครับ แล้วก็สตาร์ทเรากำฝั่งขวาเมื่อกี้ผมไม่ติดนะต้องกำฝั่งซ้ายเท่านั้น <laughs> ผมก็เพิ่งสังเกต นี่ มาผ่านมาผ่านมาระบบไฟไอติดครบหมดนะครับไม่มีปัญหาเลย ผมขี่มาเมื่อกี้ระบบทุกอย่างใช้งานได้หมดปกติทุกอย่างนะครับเนาะเดี๋ยวเอาคิวขึ้นให้ดู <coughs> อันนี้คือชิวเดิมนะครับ ความสูงระยะเดิม เมื่อกี้ผมขี่มา ขี่แรงๆ ยังไม่ขึ้นหัวเท่าไหร่ แต่พออันนี้ขึ้นปุ๊บ แบบขับสบายเลย สบายแบบสบายแบบสบายจริงๆ นี่สูงแบบอยากจะบอกว่าโคตรสูง นี่ ประมาณนี้ประมาณนี้เนาะโอเค ก็ <laughs> เอาลืมดูรอบแล้วก็ฟังเสียงเครื่องเนาะโอ้ เบอร์ นี้รอบบิดตามมือนะครับ รู้สึกว่าเคลียงเดี๋ยวเอาลงก่อน เพียงพอเพียงพอนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเค โอเค ก็สำหรับคันนี้นะครับ รถยกขอนแก่นร้านยกขอนแก่นเนาะใครที่สนใจสามารถติดต่อผมได้ที่เบอร์ 061-1598378 นะครับ เบอร์นี้ add ไลน์ได้เนาะ สำหรับใครที่อยากมาดูรถที่ร้านก็สามารถ add ไลน์ผมมาขอ location ดูรถที่ร้านได้นะครับ แล้วก็ใครที่ อยาก call ดูรถก็สามารถ call ได้นะครับ โอเคสำหรับคันนี้นะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ